เป็นร้อนในที่ปากสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างค่ะ ก็บางคนนะคะเป็นร้อนในก็เกิดจากหลายสาเหตุเนาะกินอาหารที่มีรสร้อนเข้าไปแล้วก็กินน้ำน้อยหรืออากาศน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแผลแบบเวลาโดนของเผ็ดอะไรก็จะแสบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเคสคนหนึ่งค่ะคุณลุง เขาเป็นแผลร้อนในที่ปากค่ะแล้วเป็นหกเดือนไม่หายสักทีเขาเลยไปหาหมออะค่ะปรากฏว่าคุณหมอตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งในช่องปากอะค่ะ ซึ่งโชคดีมากนะคะในความโชคร้ายยังมีความโชคดีคือเขาเพิ่งเป็นระยะแรกค่ะรีบไปหาหมอซะก่อนแต่ว่าในความโชคร้ายคือเขายังไม่ทันได้ทำประกันนะคะแล้วถ้าเป็นโรคอย่างนี้แล้วคือประกันก็ไม่รับทำแล้วค่ะวันนี้แพรแค่อยากมาแบ่งปันนะคะว่าเราอย่าละเลยนะคะสิ่งที่เราเป็นเล็กๆน้อยๆเราไม่แน่ใจเลยว่ามันจะส่งผลให้เราเป็นอะไรใหญ่โตหรือเปล่าอะค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะหากใครต้องการอยากสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ได้นะคะยินดีให้คำแนะนำวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ